สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะคะ เป็นวันหยุดเดี๋ยวเราจะพาไปดูคนที่ทำโอวันนี้นะคะ ประเภทงานก่อสร้าง พอดีเขาทำอยู่ข้างๆแคมป์เนี้ยแหละปะไปดูกัน นี่ไงเพื่อนเขาทำกันอยู่บนนั้นเห็นปะ มองเห็นปะ นี่เขาอยู่สูงอยู่นะ วันนี้หน้างานมันก็ไม่มีอะไรให้ดูเพราะว่าเป็นวันหยุดไง มันจะมีบางคนที่ได้ทำโอที เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมวันหยุดของแรงงานไทยกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันปะ อ๋อ มีหนุ่มเวียดนามมาเล่นตะกร้อด้วย จะบอกว่าอันเนี้ยของปัญญาเอง นี่ โลละถ้าเราถ้าเราทุบนะเนี่ย ถ้าเราทุบแบนๆหนาแล้วเราไปขายเองได้โลละสามสิบแต่ถ้าเกิดเราให้รถเขามาซื้อเขาซื้อโลละยี่สิบ เชื่อไหมว่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ปัญญากลับไปพักร้อนใช่ปะ กลับมา หายหมดเลยคนเจ๊กมันเอาไปขายเอง ทีนี้ปัญญาก็เลยต้องเอามาซ่อนรู้ไหมประมาณเจ็ดสิบกิโลอ่ะโลละสามสิบคุณคิดเอาดิเจ็ดสิบคูณสามสิบอ่ะ โคตรเยอะเลยโคตรเสียดายเลยแบบกลับมาจากพักร้อนนะโคตรหงุดหงิดเลย <laughs> ก็เริ่มทำใจได้เก็บใหม่ไม่เป็นไร ก่อนจบคลิปนะครับปัญญาก็อยากจะแนะนำนะครับตอนนี้มีงานประเทศไต้หวันมาแนะนำนะครับเป็นโครงการใหม่ล่าสุดที่ ปัญญาจะแนะนำนะครับเอ่อเป็นโครงการก่อสร้างโรงเก็บแก๊สนะครับรับเฉพาะเพศชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ใครไม่มีเงินทุนหรือเงินทุนน้อยก็เราสามารถวางเงินเพียงแค่ ห้าพัน บาทที่เหลือเรามาผ่อนต่อที่ไต้หวันได้แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะแบบว่ากู้ไม่อยากจะเสียดอกเบี้ยก็สามารถจ่ายเป็นเงินสดได้แต่ว่าปัญญาไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่เนาะ ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆนั่นแหละ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ประมาณนี้แหละนะครับก็ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปปัญญาด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย